ไปลุย โอ้โหปีนเร็วมากปีนเร็วมาก โอ้พี่พร้อมกลัวไหมเอาไปยืนดิไปยืนดิ เฮ้ยเฮ้ย ไปยืนสิไปพี่พร้อมสไลเดอร์ลงเลย แล้วก็ ไปยัง go go ยัง
Ambulance
ไป go go ว้าวแล้วใครต่อใครต่อ ว้าวให้ใครมาต่อให้ใครมาต่อ
Police
ไป วู้ ใครตัวคนสุดท้าย
Fire
เย้ เอาครับ ขอได้ไหมคะ
ขอขอขอช่วยจับจับขโมยมีขโมยมีขโมย
วีวอวีวอตำรวจมาช่วยด้วยแต่ข้าผ่านทางด้วยรถตำรวจ
เออ ตืดตืดตืด
ไปไปได้แล้
ตืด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 
ว